สวัสดีครับคลิปนี้ พามาชมยันมานะครับร้อยแปดใหม่แกะกล่องนะครับ ของเซียนิว ปาก สองเมตร ห้าสิบนะครับนี่ ปากใหญ่มากครับรุ่น สองพันสิบห้า ใหม่แกะกล่องเลยครับนี่รวมสินชัย ยันมา control โดย เป็นเป็นพวงมาลัยครับตัว control ตัวตัวเดินครับ ไม่ต้องมีไม่มีคันโยกนะครับผม เสียงเงียบเปี้ย ไม้แกะกล่องนะครับนี่ ของฤดูกาลนี้ครับ ร้อยแปด เสียงเงียบมากครับนี่ คันใหญ่เป็นตัว เป็นตัวอุ้มครับ ยันมารถไถก็ยันมา รถเกี่ยวก็ยันมาครับ ของจานิวครับ นวัตกรรมนะครับนี่เทคโนโลยี ปรับเปลี่ยน ต่อไปก็จะมีพวงมาลัยครับ พวงมาลัย ตัวเดินพวงมาลัยครับ เดี๋ยวเลย กลับง่ายครับ control ง่ายมากครับ ร้อยแปดนี่เท่า เท่ากับไอ้ร้อย ร้อยห้า ของโคปต้าเลยครับ เดี๋ยวเขาคันน่าจะเท่ากันครับ สุดจัดมาก ดูมีหม้อน้ำ หม้อน้ำ มีคอมเอมีอะไรหมดเลยครับมีหม้อน้ำ ไฮดรอลิก วาย เอช หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ยันมา ดูตัวอุ้มน่าจะอยู่ประมาณเกือบ เกือบเกือบตันนะครับนี่ ดูใกล้ๆนี่ใหญ่นะครับเครื่อง ตัวรถใหญ่ หนึ่งเดียวในยะหานะครับนี่คันแรก ของยันมาครับ หมดห้องหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ